สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา Kkn five weekly ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุขสันต์คุ้มบัว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เป็นประธานต้อนรับคณะกรรมการทีมเคลื่อนที่เร็ว ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ในการนิเทศติดตาม และการประเมินยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ สาม ดาว ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หก โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนชุมชนโนนหานวันคู โรงเรียนโนนงามศึกษา โรงเรียนหนองแห้ววังมนศึกษา โรงเรียนบ้านโนนว่านไฟ โรงเรียนนาว่านาเจริญ และโรงเรียนจตุรคามรังสรรค์ ณ ห้องประชุมม่านแพรชมพู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โดยโรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน จะได้รับรองเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว นายยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เป็นประธานงานมุทิตาจิต ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโม ซึ่งในพิธีมีการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เกษียณอายุราชการ ในการเป็นผู้มีส่วนขับเคลื่อน และพัฒนาการศึกษาพิธีบายศรีสู่ขวัญ แก่ผู้เกษียณอายุราชการ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เกษียณอายุราชการรวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย แยกเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า จำนวน หนึ่ง ราย ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สิบสี่ ราย ครูผู้สอนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า ราย บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า จำนวน สาม ราย และลูกจ้างประจำจำนวน เจ็ด ราย
สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับขบวนนางฟ้อนนะคะจากชมรมครูนาฏศิลป์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา Kkn five weekly ในรอบสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ